มีกองปราบอยากให้ดำเนินคดีกับหมอบีด้วยเพราะอยากให้เป็นผู้เสียหาย เอาเงินบางส่วนเนี่ยไปซื้อของใช้ส่วนตัว ขออนุญาตหลวงพ่อว่าจะขอ เปิดรับบริจาคอะไรก็แล้วแต่แล้วเพื่อไปสร้างสถานปฏิบัติธรรมแต่ภายหลังเนี่ยมันไม่ใช่สถานปฏิบัติธรรมกลายเป็นว่าบ้านเขาอะไรเงี้ย รู้ประมาณ 2-3 เดือนแล้ว แต่ แม้กระทั่งกองปราบก็เคยลงไปเรื่องนี้เหมือนกันเพราะมีคนร้องเรียนกองปราบลงไป หลวงพ่อเรียกหมอบีมาคุยแล้วนะครับ
อืม
ถามว่า มีกองปราบนี่อยากให้หลวงพ่อดำเนินคดีด้วย อยากให้ดำเนินคดีกับหมอบีด้วย เพราะอยากให้เป็นผู้เสียหายแต่ตอนนั้นผมก็ไม่รู้เรื่องเพราะว่าผมไม่ได้เข้าวัด
อืม
แล้วผมก็ถามหลวงพ่อเมื่อที่ผ่านมาเนี่ยว่าทำไมถึงไม่ได้ดำเนินคดีอะไร
อืม
ด้วยความเข้าใจของหลวงพ่อและเป็นผู้มีเมตตามากกว่าหลวงพ่อว่า เขาสำนึกผิดและให้โอกาสเขา
หมายถึงว่าหมอบีสำนึกผิด
ใช่ครับ
นี่หลวงพ่อบอกจริงๆเหรอ
ใช่ครับพูดกับผมว่าหมอบีสำนึกผิด
คือ เดี๋ยวก่อนนะพี่เกิดคือถ้าเกิดพี่พูดแบบนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าหมอบีเขายอมรับว่าเขาทำกับหลวงพ่อเลยนะ
ไม่คืออย่างนี้ครับ
เดี๋
คือ
ยวพี่เกิดจะนั่นนะ
อธิบายให้ฟังง่ายๆคือสิ่งที่เขาพูดเนี่ยหลวงพ่อไม่ได้บอกว่าเขายักยอกนะ แต่เขาพูดทำนองที่ว่าเขาบกพร่องเขาผิดพลาด เขาทำในสิ่งที่รู้เท่าไม่ถึงการ แล้วเขายอมรับผิดกับหลวงพ่อแต่เขาไม่ได้บอกว่า และเขาก็ไม่ได้พูดกับหลวงพ่อว่าเขายักยอกจริงและหลวงพ่อก็ไม่ได้ปักปำว่าเขายักยอกผมก็ไม่ได้ปักปำ
อืม
แต่เขา มายอมรับว่าเขาทำไม่ถูกต้องจริงเช่น เอาเงินบางส่วนเนี่ยไปซื้อของใช้ส่วนตัว
ซึ่งเขายอมรับ
ซึ่งเขายอมรับแม้กระทั่งบ้านหลังใหญ่ๆที่40-50 ล้านเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เขาขออนุญาตหลวงพ่อไว้ เรื่องนี้ เขาขออนุญาตหลวงพ่อว่าจะขอ เปิดรับบริจาคอะไรก็แล้วแต่แล้วเพื่อไปสร้างสถานปฏิบัติธรรม แต่ภายหลังเนี่ยมันไม่ใช่สถานปฏิบัติธรรมกลายเป็นว่าบ้านเขาอะไรเงี้ย
ชิปแล้วไง
หลวงพ่อมาบอกผมอย่างเงี้ย
ชิปแล้ว
ตอนแรกเป็นสถานปฏิบัติธรรม
จะโครงการเนี้ยซึ่ง
คือเดี๋ยวก่อนนะคือโครงการไอ้เงิน 40-50 ล้านนี่บอกจะไปสร้างเป็นสถานปฏิบัติธรรมแต่มันแปลสภาพกันไปเป็นบ้านอย่างเงี้ยเหรอ
จำนวนเงินเนี่ยหลวงพ่อไม่ทราบ แต่เขามาขออนุญาตว่าจะสร้างสถานปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรม
ขอกันเงินส่วนหนึ่ง
ใช่ครับถูกต้องครับ
ขอกันเงินส่วนหนึ่งจากไอ้ที่มีบริจาคเข้ามาเนี่ยเอาไปสร้างสถานปฏิบัติธรรมแต่ณวันนี้หลวงพ่อก็นั่งดูอยู่เอ๊ะทำไมสถานปฏิบัติธรรมนั้นไม่ขึ้นแต่มันกลับกลายมันเปลี่ยนสถานภาพกันไปเป็นบ้าน
ใช่ครับ ครับ ครับ อันนี้ตรงเนี้ย หลวงพ่อก็ยังรอประชุมกับผมอยู่
ครับ
แต่เรื่องบางเรื่องอย่างเช่นที่มันชัดเจนมากที่หลวงพ่อบอกหลวงพ่อก็ตอบไม่ได้คือ สร้อยแหวนเงินทองเงี้ย หรือกระเป๋าที่มันเป็นข่าวเงี้ยอันนี้หลวงพ่อตอบไม่ได้เพราะมันรู้เอาเงินตรงไหนไปซื้อแต่บ้านเนี่ยเขายอมรับว่าเขาขออนุญาตพ่อและหลวงพ่ออนุญาตเองว่าจะสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ